ให้ความรักผาแดงนางไอ สูงยิ่งขึ้นไปคือบังไฟลาน ยะสะเล่นหลายหลายไฮโลกุ้งไก่นานา
อ้าว
ยะสะกินหลายหรือเหล่าเบียร์นานาเอาเงินส่วนนี้ไปซื้อกับข้าวเด้อครับเด้อ
กำลังจะไปซื้อเบียร์2 ขวด
เอา พูดว่าท่านขาดคำ
ขอบคุณมาก
คร
ขอัให้อยู่ดีมีแหงนะ
บพอกัน ครับผม
หล่อ
ป้าที่รักที่สุดก็คืออยู่ตั้งแต่น้องดิวเด็กๆตัวเล็กๆตั้งแต่เล่นไพ่เล่นกุ้งไก่ไฮโล
ตาละบาท
แมนครับไปครับรถดีๆมีเท่าไหร่บิดให้สุด
บ่ให้ผู้ใดแข่งโอแซง
ครับ
มวนบ่นี่
ไปซื้อหยัง
มวนบ่นี่
ไปซื้อเบียร์
ไปซื้อเบียร์ สิกินหมูจุ่ม
ซื้อแค่นี้เด้ออันนี้เอาไว้
ไปซื้อหมูจุ่มซื้อหมูจุ่มมาแล้ว
ครับ
บ้านนี้ไปกินน้ำบ่
ผาแดงผาแดงมือนี้เป็นยังไงอ่ะ
ผาแดงผาแดงหล่อผาแดงหล่อ
คอมเมนต์ผาแดง ผาแดงหล่อใจดีไหมครับ
หล่อใจดี
มาที่ไรให้ตลอดไหม
ใช่ ผาแดงหล่อ
ไปไปไปบ่ต้องรับรถไปไปไป
เอาก็อยากถามไงอ่ะก็
น้องดิวน้องดิวนะน้องดิวตั้งแต่เด็กเป็นคนน่ารักไหมครับบอกแฟนคลับหน่อย
น่ารัก
เอาดีๆ
น่ารักที่แรกไม่น่ารักขโมยแม่ไปเล่นไพ่
ไปเล่นกุ้งไก่ ขโมยตังค์แม่1,000ไปเล่นกุ้งไก่ทุกคน
แล้ว อะไรจะเกิด
สมัยก่อนวีรกรรม ไปพ่อกัน
รักเหมือนเดิม
รักตลอดครับดูแลัเบาหวานด้วยนะ
คร บ ค่ะ
ระดับน้ำตาลด้วยนี่บ้านมา บรรยากาศ จุดบังไฟจุดบังไฟ จุดบังเอ้านี่ไงอันนี้คือใครครับนี่
อันนี้คือไอ้ลูกไอ้อ้อมเนี่ยแฝดนี่แฝดหญิงแฝดชาย
อันนี้ผาแดงนางไอ ตัวจริง
นี่แฝดหญิงแฝดชายขอบคุณครับลูกขอบคุณครับ
กินหนมครับอ่ะ ครับชื่ออะไรครับนี่
JR
JR กับอะไรครับ
เอวาสวัสดีค่ะสวยๆลูก
เอวา โตขึ้นให้สวยๆเป็นนางไอ่นะคะ
สาวดีไม่สีเฮียดอก
ย้ายไปถามมัน
เฮียแล้วนั่นน่ะ
เอ้ยมันหล่นแล้วคะ
มันเฮียแล้วนั่นน่ะ
มันหล่นแล้ว
โอ้ยของไอ้ตัวน้อยนี่ละล้น
ให้เก็บไว้ ขอบคุณครับนี่ อันนี้ก็พี่ที่อยู่บ้านเดียวกันพี่น้อง กินหนมครับ ผาแดงเป็นยังไงมือนี่
ว่าหนึ่งก็จะเห็น
ผาแดงเป็นยังไงเอาคอมเมนต์ผาแดงนี่ผาแดงรอบอ
รอ
หักหลาย สุขภาพแข็งแรงนี่คุณป้า
ว่าหนึ่งเห็นขี่มาอยู่เบิ้งอยู่อันบานี้มาหอดพี่แล้ว
ใช่ครับผาแดงเป็นยังไงครับแม่มือนี่
โอ้ยสุดยอด นางไอ้ก็งาม
ครับกินข้าวแรง
ขอบคุณหลายๆ
ขอบคุณครับ
โอ้โห เอาเห็ดไปกินบ่ได้ดมได้เห็ดละโงกมากันละเอาไป
กำลังใจ เอามีเห็ดละโงกยื้อใส่
แกงบ่ เนี่ยกำลังอูอยู่
เข้ามาพี่น้อง
เดี๋ยวเสียวใส่ถุงให้
มาเอาเห็ดละโงกให้ผาแดง
ให้น้ำใจกับมีน้ำใจด้วยกัน
ขอให้ฮักเขา
เนี่ยใหญ่เดียว
สูงขึ้นคือเห็ดละโงก
อันนี้แม่นบักม่วงกวน
โอ้โห บรรยากาศมันได้พี่น้อง นี่ละชีวิตบ้านๆเนาะ เดี๋ยว ไปเอาอะไรนะ รอดูเห็ดละโงกนะครับ
ได้งามๆอยู่ ต้องไปอูไปแกงเอาเด้อ
ครับ
มันฮ้อนเนี่ยไงสิหา
อ๋อ นี่นี่นี่
เห็ดละโงกยางงามเลย
เดี๋ยวใหญ่จังยางเอาไปให้อยู่บ้าน
เออ เดี๋ยวจะเอาไปไม่เงี้ยแตน
ว้าว จ้ะ ขอบคุณครับ จ้า ขอบคุณ โอ้ มีเห็ดปวกด้วย
เออ บ่มีแต่เห็ดละโงก เออ จ้า ขอบคุณหลายๆ
ขอบคุณครับ สุขภาพแข็งแรง
เออ เออ
เด้อครับ สุขภาพแข็งแรงเด้อ
คือกัน คือกัน เดี๋ยวสิไปเทให้ เออ คือกัน
ไปเด็กๆ ไป บ้านพี่ดิวเด็กเด็กเยอะมาก เออ เจอกันครับ เจอกันปีใหม่นะ ปีหน้าฟ้าใหม่ ผาแดง